เมื่อคืนนี้หนาวมากเลยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 28 องศานะ เราก็รีบนะคะ เอาต้นมะกรูดเนี่ย เราก็รีบตัดออกค่ะ ให้สั้นที่สุดเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ผ้าห่มเนี่ยนะคะ ห่ม เมื่อเช้านี้เราแก้ผ้าห่มออกนะคะ ให้เขาได้โดนแดดนะ แล้วเดี๋ยวพอตอนบ่ายเนี่ย เราก็เลยมาคลุมอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าคืนนี้ก็จะหนาวจัดเช่นกัน เราใช้วิธีนี้นะคะมาเมื่อปีที่แล้ว ก็ใบร่วงหมดเลยค่ะ <laughs> คือต้นมันใหญ่มากอะค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปในกรีนเฮาส์ได้นะคะ เราก็เลยใช้ผ้าห่ม แต่เขาก็รอดนะ แต่ใบไม่เหลือเลยค่ะ ปีนี้เราก็เลยเอามาลงดิน แล้วก็ตัดออกนะคะ ทำเอาผ้าห่มใหม่อีกรอบนึง ก็อาจจะไม่ตายหรอกค่ะ แต่ก็คงจะไม่มีใบเหมือนเดิม ต้นนี้นะคะ ใบต้นปลังนี่ก็ยังดีอยู่นะ เราจะเก็บไปทำแกงนะคะ หรือไม่ก็ทำผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ อร่อย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น Greenhouse ค่ะ เราไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ ปีนี้เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ งานเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ปีนี้ เปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเจอต้นมะละกอก่อนค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้เขาขึ้นมาเองนะคะ ช่วงประมาณ 2-3 เดือนก่อนหนาวค่ะ เราก็เลยยกเข้ามาด้วย เผื่อปีหน้า ถ้าเขาไม่ตายนะ เราก็ได้ปลูกแล้วก็ได้ทานลูกค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูด เป็นต้นตัวผู้นะคะ น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เป็นต้นดั้งเดิมนะคะ ตั้งแต่เราปลูกครั้งแรกค่ะ ก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ อันนี้เป็นดอกแก้วค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ ตอนเปิดประตูมานะคะ กำลังบาน ส่วนตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นต้นอะไรนะ ใบยะนางค่ะ เราก็จะมีต้นมะลิด้วยนะคะ อยู่ข้างๆติดกับต้นแก้วค่ะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ มีพริกค่ะ เราก็จะขุดเอามาใส่กระถางเอาไว้นะคะ ก็รอค่ะ ถ้าเผื่อว่าเขารอดก็ดีนะคะ ปีหน้าเราก็จะได้ปลูกเลย แต่ถ้าเผื่อว่าไม่รอดเราก็ต้องเพาะใหม่ค่ะ อันนี้เป็นพาสลีย์ค่ะ ก็เอาไว้ใช้ทำกับข้าวของสามีนะคะ แล้วก็มี อันนี้เป็นต้นส้มหรือต้นมะนาวเนี่ยค่ะ จำไม่ได้ละ เพราะว่าเขาขึ้นมาเองนะคะ อันนั้นจะเป็นตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีใบผักชี ผักชีใบเลื่อยอะค่ะ อันนั้นก็กำลังงามเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะใน Greenhouse เนี่ยเขาจะบางทีเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ ก็เป็นทุกปีค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็จะมีตายบ้าง นี่ก็เป็นพริกเหมือนกันค่ะ ก็มีหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีกิ่งแก้วนะคะ เราตัดแล้วก็มาชำเอาไว้ เผื่อเขาขึ้นอีก เราก็จะได้มีดอกแก้วบานๆนะคะ หอมเยอะๆเลย เราชอบต้นแก้วค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นส้มหรือมะนาวเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร อันนั้นเป็นต้นแก้วนะคะ ที่เราเพาะเอาไว้แล้วเขาขึ้นมา ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น2ต้นนะคะ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นเล็กค่ะ แล้วก็มีตำลึงด้วยค่ะ อันนั้นนะคะตำลึง แล้วก็มีต้นไฮเดรนเจียนะคะ เราก็เพาะชำเอาไว้ ตัดยอดนะคะ แล้วก็มาชำก็ขึ้นแล้วนะคะ รอปีหน้าค่อยเอาไปลงดินค่ะ Greenhouse ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้าค่ะ ของเราอยู่ในชนบทนะคะ เรายังใช้ราวตากผ้าอยู่ค่ะ เราเอาผ้าปูที่นอนของน้องหมาเอามาผึ่งแดดทุกวันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นไม้หนีบผ้านะคะ ทางนี้ก็จะใช้ไม้หนีบผ้าที่เป็นไม้ค่ะ พลาสติกก็มีนะคะ แต่ทางที่เราอยู่เนี่ยเขาใช้ไม้กันนะคะ ก็จะเป็นที่นิยมมากกว่า คลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย.